สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับณัฐเพชรยนต์นะคะ วันนี้นะคะ ณัฐมีรถสวยๆเข้าใหม่หนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกันนะคะ คันนี้นะคะเป็นตัวท็อปสุดของ VIOS เลยนะคะ รุ่น VIOS หนึ่งจุดห้า จี ปี สองพันสิบหก จดทะเบียนปี สิบเจ็ด นะคะ ราคาค่าตัวนะคะอยู่เพียง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ผ่อนนานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ช่วงนี้เรามีแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เจ็ด ปีดอกเบี้ยเพียง สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ใครที่เครดิตดีห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่าถ้าใช้เรทดอกเบี้ยนี้นะ ค่างวดเนี่ยอยู่ประมาณ ห้าพัน ปลายๆเท่านั้นเองนะคะ ได้รถปีใหม่สภาพสวยตัวท็อปไปใช้งานกันเลยนะคะ ใครที่สนใจนะติดต่อมาหาณัฐได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้โทรเข้ามา แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าเพิ่งเข้ามาใหม่เนาะเป็นตัวท็อป ป้ายทะเบียนได้เป็นป้ายนี้เลยนะคะ ห้ากไก่สบฤษีหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ด กรุงเทพมหานครนะคะโลโก้ด้านหน้าจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ลูกค้า โคมไฟหน้าของรถคันนี้นะคะ เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ เป็นลูกแก้วกลมๆนะคะ ลูกค้ามีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับตัวชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันกันเลยนะคะ สวยๆเท่ๆเลยนะคะ เป็นตัวท็อปนะคะ นานๆจะเข้ามาทีนะ ลูกค้าตอนนี้มีเข้ามาแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ ใครจองก่อนได้ก่อนนะ ห้ามพลาดเลย ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นล้อแม็กจากโรงงานน็อตสี่รูโลโก้ตรงกลางนะคะ ยางเป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะ ช่วงล่างของรถนะคะ สภาพเดิมไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ รับประกันว่าได้ไปไม่มีคำว่าผิดหวังนะ กระจกมองข้างนะคะ ลูกค้าฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ มาให้ตรงกระจกมองข้างนะคะ มือจับประตูสีด้าน สีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะคะ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะคะ กระจกเดิมแท้โรงงานโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ ติดคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยเลย รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ลูกค้ารอบคันเนี่ยไม่มีร่องรอยของการชนหนักเลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดภายในกันนะ ภายในของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ ลูกค้ามือจับประตูด้านในนะ เป็นแบบโครเมียมระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำอีกหนึ่งที่นะคะ ด้านข้างคนขับเลยนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีระบบกันลื่นไถลให้นะคะ พวงมาลัยรถคันนี้นะคะ เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันด้วยนะคะ ลูกค้าเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะหน้าจอเรือนไมล์นะ เดี๋ยวเราสตาร์ทรถกันดูดีกว่านะคะ ว่าเลขไมล์เขาอยู่ประมาณเท่าไหร่นะ ไมล์ก็ไม่เยอะมากนะคะ ลูกค้า อ่ะมา เลขไมล์ของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าอยู่เพียง หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมตรวจสอบประวัติได้นะคะ ได้หน้าจอสัมผัสด้วยนะคะ หน้าจอทัชสกรีน แอร์เป็นแอร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้นะ คันนี้สวยๆ ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลย ฝ้าเพดานไม่มีร่องรอยขีดเขียนหรือลงอักขระยันต์ใดๆนะคะ ฝ้าสวยๆ เบาะรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเบาะหนังสีดำตัดด้วยด้ายสีแดงนะคะ เบาะไม่มีช้ำเลยนะคะ ไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะคะ ลูกค้า เบาะแน่นๆ เต่งๆ ตึงๆ กันเลยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลย หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนใด ๆนะคะ เรื่องโครงสร้างไม่ต้องกังวลนะ เพราะว่าเพชรยนต์นะคะ คัดเกรดคัดคุณภาพให้ทุกคันอยู่แล้วนะคะ สันเหลี่ยมนะคะ ลูกค้าด้านข้างตัวรถนะคะ คมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยยับยุยี่นะ ไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างๆนั่งสบายๆนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้สองฝั่งเก็บสัมภาระได้ มีที่วางแก้วน้ำด้านหลังให้หนึ่งใบนะคะ เบาะด้านหลังไม่มีช้ำเลยนะคะ ใครที่สนใจนะติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เพราะว่าสเปคตัว G นะคะ ตัวท็อปนะ เข้ามาแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ อย่างที่บอกใครจองก่อนได้ก่อนนะคะ ไฟท้ายดีไซน์มาสวยงาม ไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ สปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ สวยๆเท่ๆเลยนะคะ โลโก้ด้านหลังนะเป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกหลังติดตัวไร้ฝ้ามาแล้วมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ อ่ะ บอดี้ด้านหลังกว้างๆบรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ คานด้านหลังเดิมๆนะคะ คานหลังเดิมจุดเม็ดอาร์ตกลมๆ ให้เห็นเด่นชัดทั้งสองฝั่งนะคะ บอดี้ด้านล่างนะคะ ลูกค้า ล้ออะไหล่อุปกรณ์ครบเลย ไม่มีรอยสนิมกัดกินนะคะ ลูกค้า การันตีโครงสร้างให้เลยนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเป็นเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ ลูกค้าสวยๆเดิมๆนะคะ ใครได้คันนี้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ สนใจห้ามพลาดนะคะ ลูกค้าติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนนาน เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษนะ เจ็ด ปี สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ค่างวดเนี่ยตกอยู่ประมาณ ห้าพัน ปลายๆเท่านั้นเองนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะ ลูกค้ารายได้สองเท่าของค่างวดออกคนเดียวได้เลยไม่ต้องค้ำนะคะ เบอร์โทรนัดที่ขึ้นหน้าจอนะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ยินดีให้บริการช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ เพราะว่าอยากแนะนำคันนี้นะคะ เพราะว่าสเปคตัว G เนี่ยนานๆจะเข้ามาทีด้วยนะคะ ลูกค้าใครที่สนใจหรือว่ามองหาอยู่เนี่ยห้ามพลาดเลยนะ เดี๋ยวณัฐพาไปชมกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินขนาด สี่ สูบ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยแปด แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้า สภาพสวยนะคะ ไม่มีพวกคราบน้ำมัน หยดไหลเยิ้มใดๆนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆนะคะ ลูกค้าตรวจสอบประวัตินะคะ จากศูนย์บริการได้เลยนะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องนะคะ ไม่มีแน่นอนนะคะ การันตีให้เลย โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ คานหน้าด้านในนะคะ ด้านในเดิมๆนะคะ ไม่มีคดไม่มีงอนะคะ คานหม้อน้ำเดิมนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยไขเลยนะสวยๆนะคะ คันนี้ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอน จุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ สติกเกอร์มอกมีติดอยู่นะคะ แก้มด้านในนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆ หัวน็อตไม่มีรอยไขเลย หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ โลโก้โตโยต้ามีอยู่ฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ จุดเม็ดอาร์ตตรงฝากระโปรงนะ กลมๆให้เห็นเด่นชัดเลยนะคะ ขอบยางฝากระโปรงนะคะ จิกลงไปนะ เห็นรอยเล็บนะคะ เรื่องโครงสร้างนะ เราคัดเกรดมาให้อยู่แล้วนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจคันนี้นะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่าคันนี้นะเป็นตัวท็อปสุดของ VIOS นะคะ เข้ามาแค่คันเดียวเท่านั้นนะ ใครจองก่อนได้ก่อนนะคะ ใครจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะ สนใจห้ามพลาดนะคะ กับรถ VIOS หนึ่งจุด ห้า จี ปี สิบหกจุดสิบเจ็ด นะคะ ค่าตัว สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ผ่อนนาน เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ใครที่สนใจนะคะ โทรมาหาณัฐได้เลยนะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้โทรมาแอดไลน์มาได้เลยนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ เข้ามาดูรถจริงกันได้นะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง กรุงเทพมีนบุรีนี่เองนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ณัฐด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้ณัฐต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ